สวัสดีครับ ผมบ่าวเหนือพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ออกมาข้างนอกมาแวะกิน กินหนึ่งก็
อันนี้โคเด้ง
โกเด้ง นี่ครับโกเด้ง
คือซุนแด เป็นบ่ เจ้าปรุงอะไรอ่ะ
이 이거 한국말 어떻게 말해요?
ซุซุนแด
순대? 아, 이거 นี่บ้านเขาเรียกว่าซุนแดครับ นี่ครับเป็นอาหารอาหารแบบข้างๆแบบบ้านเราอาหารด่วนอาหารอย่างไรไปเอาแก้วมามากินนี่อันละนี่อันละห้าร้อยครับ
แล้วก็ที่เราเฮ็ดไว้นั่น
มันเหมือนที่ผมถ่ายคลิปไปวันนั้นนะครับ นี่แหละ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
นี่ครับ อืม
โอ้
ฮ้อนครับ โอ้มาสิเสยมาสิเสย อยู่สองคน นี่เขาเรียกว่าอย่างก็
ซุนแด
ซุนแดครับนี่ครับซุนแดจะมีตับ
น้ำจิ้มนี่ เป็นอันไส้กรอกกั้นเลือดบ้านเรานี่
นี่ครับ มันเป็น คืออย่างไส้กรอกกั้นเลือด บ้านเราเนี่ยครับ นี่ครับ มาจิ้มนี่บ่
อืมน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มเป็นเกลือ
เกลือ
นี่ครับ อืม
ใช่เหรอ อ่อน
ครับ นี่ตับหมูทำตับหมูกับตับ ตับวัวหน่อยไหม
อืม หมูนะหมูบ้านหอมแดง อันนี้แซ่บบ่
อืมใส่มือ ผมใส่มือนะครับ ขอโทษเด้อ นี่ตับแซ่บ ตับอร่อยครับ ตับเนาะมันก็อร่อยเนาะ น้ำจิ้มเนี่ย
น้ำยำ
แรกคือข้าวสาลีครับข้าวโพด อืม มันจะตก
เอาอย่างนั้นอ่ะ
บัว ได้กินนั่นหมดอีกอ่ะ อืม
อันนั้นซุปมึง
สุดยอดครับ
อันนั้นซุปมึง
อืม
น้ำซุป
อันนี้เกี๊ยวอันนี้ แก้วไม่ใช่
เรียกกุ้งมึงเป็นยังไงคะ
อันนี้ถือตักกัน
อ๋อ
ตัวตักนั่นน่ะ
อันพัดเลย
<laughs> แฟนผมจะเอา <laughs> นี่ครับมันเป็น ร้าน มีน้อยซุปเปอร์ครับ นี่น้ำซุปเขามีน้ำซุปนะเขาก็ มันเป็น อาหาร หน้าหนาว เอ้ย ฮ้อน
โอ้ยบ่เข้า
ผมกินตับเด้อตับนี่อร่อยครับตับนี่
ได้ไหมกะ
บัว ครับ อร่อย แซ่บบ่ หืม
อืมซุนแดร้านนี้แซ่บเลย ร้านอื่นมันจะจืดๆแต่ร้านนี้แซ่บอยู่
นี่ครับ
น้ำจิ้มนี่ซุนแด
นี่ครับ มันเป็นข้าวกั้นเลือดเขา
เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นกั้นเลือด
บ้านบ้านเขามันเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นแต่เขามากั้นเลือด กั้นเลือดเนี่ยแต่ถ้าผู้รู้กว่าผมก็ช่วย ถึงความคิดเห็นในจิ้มผมด้วย ตั้งกล้อง
นี่นะคะ จานนี้อีกอะ
ฮ้อน อืมกระดูกอ่อน หนาว
น้ำจิ้มอยากชิมตรงเนี้ยเกลือน
นี่จานเหลือสามพัน
สาม สี่
สี่
หนึ่งพันหนึ่ง
ข้าวโพด สามฟัก สี่พันครับ ไอ้ไส้กรอกนี่ จานละสามพันครับ
สามพัน นี่ไม่ห้าร้อย
อันนี้ อันที่โกดิ้งนี่ไม่ละห้าร้อยครับ อันนี้ปอดต้มกับปอด มันจะเป็นปอดหมูหรือปอดวัวมั้งนะ ปอดหมูนะ
หมูละนี่ก็รอคอเลย
อืม แต่มันมีกลิ่นคาวเลย
อืม
อันนั้น
หมดอายุที่จะได้ไม่ถูกเขาไม่ได้ยื่นผมเอาคือ
มาใกล้ นะครับปอด
น้ำจิ้มเค็มบ่
ไหน
อันนี้ก็เค็ม
บอมเข้มมันนะ ที่เกินเหรอ มันอยู่หน้าซูเปอร์ครับ มาซูเปอร์ก็เลย
เป่าอะยังกินไม่ได้ ร้อน
โอ้หมูกินตับ เอา
เนาะ
เอาเอานี่แล้วไม่จิ้มเที่ยวนะไง แซ่บ นี่หลอดหลอดหมูหมูหลอดคอ
อืมขอความหมู
หลอดคอหมู
แต่มันก็บ่มีกลิ่นเด้
ตั้งแบบ หมูกับวัว ผมกับลูกกันแต่ผมผมเก็ตว่ามันเป็นหลอดคอนั่นแหละนั่นก็ผมมีกินข้าวนะครับ แซ่บอยู่ นี่ครับการใช้ชีวิตของบ่าวเหนือ ถ้าพรุ่งนี้หยุด ก็มาหากิน นี่ครับหากินตอนใกล้จะวันพรุ่งนี้หยุดก็เลยออกมา โลนั้นเนี่ยออกมาข้างนึงครับมาหากินนี่ละ นี่ครับผมต้องเบิร์นสอง กินเบิร์นสองเลย
กินเต็มที่
โอ้โห แซ่บน้ำซุปเลยแซ่บเนาะ อร่อย
จริงๆให้ไอ้
อืม
สองอันน่ะ
กินอย่าให้เหลือเสียดายของ ครับเบิร์นสองเลย อืม ครับ น้อง ทำนี่ ทำไมเยอะ
แปดพัน
พูดเรื่องชูเจ แซ่บครับ อร่อย ไปแฟนจ่ายตังค์เลย นี่ครับเท่าแก่ นี่คำซามิดะ